สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
เสียงกรี๊ดดังมากครับผม ให้คอปเตอร์ครับ
เสียงดีขนาดนี้อยากให้ขึ้นมาร้องด้วยกันเลย
รู้สึกรู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกดีมากๆครับผมเพราะว่าเราเราไม่เคยร่วมเราอะเคยร่วมงานการกุศลแล้วแหละแต่ไม่เคยร่วมงานการกุศลที่มีศิลปินมากมายแล้วก็มี แบบทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แบบเยอะมากจริงๆรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเรารู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานการกุศลเพราะว่าเรารู้สึกเราอยากช่วยคนไทยอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเราคนไทยด้วยกันนะครับเรามีถ้าอยากบริจาคอะไรก็สามารถสแกน
ก็สำหรับผมเอง เนื้อตัว เนื้อฝากตัวพวกเราสองคนด้วย
คิว อาร์ Code ได้นะครับผม
ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียงกลอยอาจจะดีนิดนึงนะทุกคน
แล้วตอนเนี้ยโควิดมันกำลังกลับมาใช่ปะ
ครับ
เวลาเรารวมพลเนี่ยแฟนคลับเราอ่ะมันเยอะมันต้องเจอกับคนเยอะๆเรามีวิธีการป้องกันยังไง
ใครไปร่วมนะ อ่ะ
ในในช่วงโควิดใช่ไหมฮะ
งั้น เรา มาเริ่ม
บางทีบางทีถ้าแบบว่าสถานที่ไม่สะดวกอะไรเงี้ยฮะเราก็แบบเออขอไม่รวมนะเพราะว่าจะได้ป้องกันทุกคนด้วยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยแบบ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันเราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะฮะครับ
ก็คือรวมพลล่ำลากันแบบวุ้นๆในทวิตเตอร์
ใช่ใช่ถ้ามีโอกาสรวมก็อยากจะรวมอยู่แล้วฮะ อุ้ยเพลงเศร้ามาก
โอ้เจ็บปวดมาก
ให้ให้
น้ำตาไหลแล้ว
เชิญชวนแฟนๆมาร่วมแคมเปญนี้หน่อย
อ๋อครับ ครับผมกล้องกล้องไหนดีฮะก็
ก็ตรงไหนก็ได้ค่ะ
เชิญชวนทุกคนนะครับผมมาร่วมโครงการของ V-Day นะครับผม Thailand วัคซีนเพื่อคนไทยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนหรือใครมีงบเท่าไหร่ช่วยกันบริจาคได้นะถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันนะครับผมคนไทยจะไม่ทิ้งกันครับสู้ๆครับ ครับ
ผลงานตอนนี้เห็นว่าที่จริงมีซิงเกิลด้วยนี่
ครับผม ใกล้ๆนะครับใกล้ๆแล้ว น่าจะรัก เฉยเขาก็รักเอาไม่ใช่ฮะอันนี้ไม่ใช่เพลงนี้ฮะก็เป็นน่าจะปล่อยประมาณปลายมกราครับผมประมาณปลายมกราเพราะว่าตอนนี้เราคอ master แล้วแต่ ยังมีอีกประมาณ สองสามคำที่เราอยากจะแก้อยู่เหมือนกันใช่หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันเพราะว่าเพลงนี้เราทำมาเป็นเป็นแบบสไตล์เองสไตล์ตัวเองเพลงช้าแบบช้าๆแบบรักเขาข้างเดียวประมาณนั้น
อ๋อมีแบบเต้นๆอะไรไหมอะไรอย่างงี้
เพลงอกหัก น่าน่าจะเลื้อยลงพื้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอาไมค์ขึ้นหน่อย
ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวนะ
โอเค
อ่ะได้ปะ ค่ะแล้วจะมีโชว์ซิกพงซิกแพคอะไรอย่างงี้ปะ
ครับ เฮ้ยถ้าเพลงเศร้าไม่น่าจะมีโชว์
เฮ้ยมันก็ได้นะจริง
เอ็ม เอ็ม วี ก็คิดกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันว่าอยากออกมาแนวไหนครับผม
ไหนบอกว่าเป็นเพลงเศร้าเพลงอกหักงี้แบบมีประสบการณ์อะไรอย่างงี้ไหม
จริงๆผมว่าทุกคนมีประสบการณ์ ผมผมก็เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนแอบรักใครข้างเดียวอยู่แล้วเรามีประสบการณ์ไหมเราก็มีครับผมแต่ก็ จะอาจจะเล่าผ่านบทเพลงนี้หรือเปล่าเรารอดูกันอีกที
พอมีประสบการณ์ก็ทำแบบวิธีการอัดอะไรอย่างงี้ก็ง่ายเลย มันก็ง่ายเลยเวลาอัดเพลงอะไร มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ผมเป็นคนฟังเพลงแบบเศร้าแบบอินมาก ไม่ต้องแบบว่ามีเรื่องเล่าหรือประสบการณ์ก็ร้องไห้ได้
อ่าแล้วเห็นว่าจะมีซีรีส์ด้วยนี่
ครับผม ครับ
เป็นยังไงบทบาทของเราในซีรีส์อ่ะ
อ่า on air วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับผมที่ เอ ไอ เอส Play นะครับผมซีรีส์เรื่อง Universe is Alone ครับผมเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอ่า เป็นแบบ friend love เป็นมิตรภาพของเพื่อนนะครับ เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันที่คนคนหนึ่งกินข้าวคนเดียวไม่ได้ ใช่แล้วก็จะมี มันมีคำมากกว่ากินข้าวคนเดียวไม่ได้อะใช่มันจะเป็นมิตรภาพหลายๆอย่างที่เป็นอุปสรรคที่ต้องเจอ ก็อยากจะฝากด้วยเพราะว่าภาพสวยมากแล้วก็ยูนิฟอร์มสวยมาก เรื่องนั้นก็คือ ตรงข้าม character ผมมากๆเลยใช่
แล้วมันต่างในตัวตัวตัวละครตัวนั้นอ่ะมันต่างจากตัวละครที่เราเคยเล่นมายังไงบ้าง
โอ้ เยอะมากฮะเยอะมาก คือเราเราเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆใช่ไหมแล้วก็เสียงแบบเข้มๆนะฮะแต่คนนั้นน่ารัก มิกมิกชื่อมิกนะฮะน่ารักแล้วก็ซุ่มซ่ามแล้วก็แบบ ไม่พูดกูมึงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์แบบเนิร์ดสายแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่เชิงแบ๊วแต่เป็นคนที่อ่า ช่วยเหลือคนอื่นอาจจะใส่ดีแล้วก็นิ่มๆนุ่มๆนิ่มๆนุ่มๆใช่
teaser teaser ออกมาแล้วใช่ไหม
teaser ออกมาแล้วครับผมเออใช่ใช่ใช่
feedback เป็นยังไง feedback
ที teaser ของ Universe East ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ teaser ออกมาแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูของทาง Copy A ได้ หรือว่า ไอ จี ผมก็มีให้ดูแล้ว teaser ก็มีความ
ไปไหนมา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรามองว่ามันเป็นมิตรภาพเพื่อนแล้วมันน่ารักน่ารักเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ผู้ชายล้วนๆเลยครับผมมันจะมีความความแบบ skinship อะไรน่ารักที่มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอะสัมผัสด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอะไรประมาณนั้น
feedback เป็นยังไงบ้าง feedback จากแฟนๆ
โอ้ย feedback เป็นไงบ้าง
ได้ติดตาม
ดีดีแต่อยากให้ดีกว่านี้ฮะทุกคน
ไม่งั้นก็อ้อนเลยจ้ะ
ฮะ
ให้ทุกคนติดตาม
ฝาก
ก็ฝากฝากติดตามด้วยนะครับ
เลย
You Never Eat Alone นะครับผมเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผม ทีมงานนักแสดงผู้กำกับนะครับผมตั้งใจทำมากๆ เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ฉีกฉีกเอ่อผมเรียกว่าฉีกในวงการของการทำซีรีส์เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตคนคนหนึ่งที่ต้องแบบว่าประสบภัยเป็นโรคแบบนี้ แล้วเจอมิตรภาพอะไรแบบหลาย ๆ อย่าง ก็ฝากด้วยนะครับผม เอ ไอ เอส Play วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับ
สุดท้ายแล้วสวัสดีปีใหม่แฟนๆหน่อย
ก็สำหรับผมจริงๆก็
ครับผม สวัสดีปีใหม่แล้ว <laughs> ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับผมเดินทางไปไหน เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผมยังไงก็ปีหน้าขอให้สุขภาพร่างกายนะฮะแข็งแรง แต่ที่สำคัญทุกคนต้องดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าสุขภาพอะซื้อไม่ได้นะครับผมยังไงก็ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ
ไอ้
บางทีจะไม่มีเสียงไม่มีเสียงนี้แต่จะมีเสียงกลองตุ๊บตับตุ๊บตับ
ขอบคุณมากนะครับ
เย้
พูดนี้ยืนไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เออ
เขินเขินเขิน
ครับผมอ่าเมื่อกี้ได้ถามความรู้สึกของทั้งสองคนแล้วนะครับว่าคุณน้องปอนนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ไม่เดี๋ยวพี่ถือก็ได้ น้องถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
อยากให้ทั้งสองคนเชิญชวนแฟนคลับของเราหน่อยดีกว่าให้มาร่วมบริจาคกับงาน V-Day Thailand ของเราในวันนี้ครับ
ใช่ก็ของผมเลยนะครับก็อยากฝากทุกๆคนเลยนะ
ครับ
ร่วมแรงร่วมแรง